เพื่อ Socialcam ก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งซึ่งหน้าเต็มมากแล้วก็ใส่เสื้อรอดอถามจริงๆว่าเป็นรอดอไหมก็ไม่ได้เป็นรอดอนะฮะ เอาละค่ะคลิปนี้จะไปพูดถึงอะไรก็คือมีน้องๆหลายคนถามอีกแล้ว ซึ่งจะมีคนถามหรือไม่มีคนถามพี่ก็ชอบมาตอบนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยก็เรื่องความขาวถามว่าพี่ขาวขนาดนี้ไหมที่น้องเห็นบางทีมันก็เป็นภาพมายานะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วพี่ก็นั่งพอกไปเมื่อสักครู่นี้นั่นเองแล้วทีนี้อามาเรื่องของความขาวทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าสิ่งที่ทำให้ขาวมีอะไรบ้าง อย่างแรกคือ บี บี แล้วก็พวกอาหารเสริมอย่างเงี้ยอาหารเสริมก็มีพวก คอลลาเจนกลูต้าแล้วก็มีกลูต้าซึ่งพี่กินหลายอันเนาะซึ่งในตลาดมันก็มีหลายยี่ห้อ ก่อนหน้านี้ที่พี่รีวิวไปก็จะเป็นกลูต้าฟอต้านะฮะซึ่งกินแล้วโอเค แล้วน้องก็น้องหลายถามว่าหลายๆคนก็ถามมาอีกว่ามันมียี่ห้อไหนไหมที่กินแล้วโอเคอีกอะไรอย่างเงี้ยแล้วครั้งนี้พี่ก็มีโอกาสได้ลองแล้วนะฮะกับยี่ห้อหนึ่งแล้วพี่ก็รู้สึกว่าเออมัน work สามารถกินได้แล้วก็เห็นผลดีเหมือนกันนะฮะก็คือตัวนี้ ก็คืออันนี้เองนะฮะ โอ ซี กลูต้าไทโอนนะฮะ Multiplex หนึ่งหมื่นสองพัน มิลลิกรัมนะฮะถามว่าตัวนี้เนี่ยอ่ามันดียังไงอ่ะเดี๋ยวพี่จะชี้แจงให้ดูก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่าจริงๆเนี่ยถ้าเกิดแกะเข้ามาข้างในนะครับมันจะมีส่วนผสม เรามาดูในแง่ของส่วนผสมก่อนว่ามันมีอะไรบ้างอ่าเดี๋ยวพี่ให้ดูแพ็กเกจก่อนนะแพ็กเกจมันก็จะเป็นประมาณนี้นะจ๊ะ อ่านี่ก็คือ โอ ซี กลูต้าเนาะ อ่าข้างในมันก็จะเป็นเม็ดมีทั้งหมด ยี่สิบ เม็ดนะฮะมันจะเป็นลักษณะเม็ดเม็ดมันจะเป็นอย่างเงี้ยไม่ใช่แคปซูลนะแล้วไม่ใช่ softgel มันจะเป็นเม็ดเม็ดปกติอย่างนี้นะจ๊ะ อ่าแล้วมาดูเรื่องของส่วนผสมจ้าว่ามันมีอะไรบ้างนะหลักๆเลยของมันนะฮะมันก็จะมี Pink Break อันนี้นะฮะก็คือเป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระแล้วก็มีแอลกลูตาไทโอนนะฮะแอลกลูตาไทโอนทุกคนก็รู้อยู่แล้วแหละมันช่วยทำให้ผิวลดเมลานินเมลามินเมลานินเออสักอย่างนั่นแหละค่ะอ่าแล้วทีนี้มันก็มีอะไรนะวิตามินซีนะฮะวิตามินซีก็คือมันจะแบบว่าจริงๆมันต้องทำงานควบคู่กันถ้าเกิดกลูต้าเนี่ยเรากินเข้าไปแล้วเราไม่กินวิตามินซีมันก็จะทำงานไม่ได้ถูกไหมอ่าแล้วตัวนี้ที่เด่นอีมันก็คือมีตัวนี้นะฮะ เอ แอล เอ เอ แอล เอ นะฮะ ตัว เอ แอล เอ คืออะไร มันคือ Alpha Lipoic Acid นะฮะ Alpha Lipoic Acid เนี่ยมันจะเป็นตัวที่ช่วยทำให้เอ่อเขาเรียกว่าการทำงานของพวกวิตามินซีหรือวิตามินที่เรากินไปเนี่ยมันดีขึ้น สมมุติว่าเรากินกลูต้าเข้าไปนะอ่ะสมมติว่าตัวนี้มันมีกลูต้าเดี๋ยวนะพี่ไม่แน่ใจว่ามีกี่มิลลิกรัม อ่ะอย่างตัวนี้มีกลูต้าไทโอนอยู่ สองร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมใช่ไหมฮะ สองร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมเนี่ยเมื่อเข้าร่างกายเราเนี่ยมันจะถูกย่อยไปสักครึ่งหนึ่งไอ alpha lipoic acid เนี่ยจะช่วยทำให้ไอตัวเนี้ยมันไม่ถูกย่อยแล้วก็ทำสามารถมารีกลับมาใช้ใหม่ได้เรื่อยๆก็คือว่าน้องกินไปเนี่ยน้องจะได้ใช้ผลประโยชน์จากไอตัวที่เรากินอย่างเต็มที่นั่นเองอ่าซึ่งตัวนี้มันเลิศซึ่งจริงๆแล้วมันจะอาจจะต้องกินแยกนะคะซึ่งแต่ก่อนพี่กินแยกแต่ว่าในนี้มันมีอยู่ในตัวของมันเลยก็โอเคต่อมานะครับก็มีสารนี้ เอช พี เอ็ม ซี เอช พี เอ็ม ซี เนี่ยมันช่วยอะไร เอช พี เอ็ม ซี มันจะช่วยทำให้ไอตัวกลูต้ามันไม่ถูกย่อยเพราะว่ากลูต้าเนี่ยถ้าสมมุติว่ามันเป็นแบบกลูต้าบางประเภทนะฮะถ้าเรากินเข้าไปเนี่ยมันโดนน้ำกรดมันโดนน้ำย่อยเนี่ยประสิทธิภาพมันจะแบบหายไปแต่ตัวนี้มันจะช่วยยับยั้งหรือช่วยทำให้แบบว่าถูกย่อยยากอะค่ะเพราะฉะนั้นร่างกายก็จะดูดซึมได้เนาะเพราะว่าบางคนบางคนเห็นเห็นเขาเคยบอกไหมว่ากินกลูต้าให้กินก่อนเขาเรียกว่าตื่นมากินเลยก่อนกินก่อนนอนอะไรเงี้ยเพราะมันจะหลีกเลี่ยงการโดนน้ำย่อยแต่ตัวนี้มันสามารถกินได้เพราะโดนน้ำย่อยเราไม่ไม่เป็นอะไรนะ ต่อมาก็มีพวกกรดซิสเตอีนกลูตามีนนะฮะแล้วก็มีอะไรนะกลีสอะไรเนี่ยนะกลีเซอรีนอะไรสักอย่างเนี่ยนะฮะซึ่งไอ้พวกนี้ก็คือเป็นสารตั้งต้นของกลูต้าก็คือกินเข้าไปร่างกายแล้วก็สามารถผลิตกลูต้าขึ้นมาได้อีกเพราะฉะนั้นแล้วพี่ก็ว่าเออตัวนี้มันแบบสารอาหารมันครบแล้วก็มันก็กินได้ดีแล้วก็สามารถเห็นผลได้ดีนะฮะแล้วที่สำคัญคือตัวนี้มันเป็นกลูต้าที่เขาเรียกว่าไม่ได้ใช้สารเคมีในการเขาเรียกเออเขาเรียกสังเคราะห์ออกมามันเป็นแบบว่ามาจากธรรมชาติเพราะฉะนั้นแล้วมันก็เลยโอเคแล้วก็ work แล้วพี่ก็ว่าเป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่กินดีเหมือนกันน้องๆหลายคนก็บอกว่าเฮ้ยทำไมกินหลายตัวจังก็พี่อยากกินหลายตัวมีปัญหากับพี่ป่ะถ้ามีปัญหาเดี๋ยวฉัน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 โพสต์ด่าเหมือนอีพนักงานเซนปิ่นนะ นั่นแหละค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเออถ้าเกิดอยากกินกลูต้าก็ลองดูตัวนี้แล้วกันนะฮะก็โอเคเหมือนกันละเหมือนเหมือนกันเออนะฮะแล้วทีนี้ว่าอ่ะเดี๋ยวพี่จะมาตอบคำถามอีกนิดนึงน้องๆบอกว่าทำไมพี่กินนู่นกินนี่เยอะแยะจังพี่ซื้อเยอะจังเลยพี่จะบอกว่าบางอย่างพี่ก็ไม่ได้ซื้อเว้ยบางอย่างเขาก็ส่งมาให้บางอย่างน้องแฟนคลับก็เอามาให้ส่วนที่พี่รีวิวไปอ่ะเพราะว่าพี่ชอบพี่ถึงรีวิวให้นะครับบอกว่าเออมันดีมัน work แล้วก็สามารถซื้อได้ราคาโอเคอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดมันไม่ดีอ่ะพี่ก็พูดว่ามันไม่ดีนะฮะน้องๆหลายคนก็จะรู้อยู่เพราะฉะนั้นแล้วการจะซื้ออะไรอยู่ที่วิจารณวิจารณญาณในการรับนมรับชมกันเข้าไปนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเลือกแล้วก็ลองก่อนทุกครั้งสิ่งที่พี่พูดไปบางครั้งพี่ใช้ดีแต่บางคนอาจจะใช้ไม่ดีนะพี่ขอไปแต่เพียงเท่านี้ลาไว้แล้วสวัสดีครับ